ที่บางกระทิงรุ่นแรกๆอะเนาะ
ใช่ครับ
พิมพ์ยังอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิมพ์ยังอยู่เนี่ยนะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตในสมัยรัชกาลที่3ก่อน4นะฮะท่านก็มาอยู่ตอนนั้นยังเป็นขัวโตนะท่านก็มาอยู่ที่นี่ความที่ท่านเป็นเกจิแล้วก็
ครับผม
ท่านนี่มีพลัง
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปไหนก็กดพระแล้วก็ปลุกเสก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 ไปเรื่อยเลย มาที่นี่ตอนนั้นยังไม่มีการสร้างพระสมเด็จ
ใช่ครับ
มา พระ โตเนี่ยหลวงพ่อโตที่นี่ต่อให้รุ่นสองก็ยังเก่ากับพระสมเด็จของสมเด็จพระเจ้าโตซึ่งไปอยู่ที่วัดระฆัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะท่านก็กดไว้เยอะมาก คนโบราณเขาบอกบางทีเยอะแบบ 84,000 พระธรรมขันธ์ไม่ได้ว่าอยู่ถึง 84,000 องค์นะมันก็ต้องละลายล่อยย่อยหายไปหมดนั่นแหละแต่ว่าในสมัยโบราณนะ สร้างเยอะเพื่อจะสืบพระศาสนา
และส่วนหนึ่งที่ใครที่เข้ามาทำบุญทำอะไรเงี้ยก็ได้นำพระหลวงพ่อโตเนี่ยใส่ขันกลับไป ทางเจ้าวาดท่านก็ให้นำไปเอาไปบูชา
อยากเอาไปก็เอาไป
ใช่เอาไปบูชา
ไป
ครับ
กูเกิดไม่ทันเนี่ยนะกูเกิดไม่ทัน
ใช่บางคนเอาไปเป็นปี๊บ
โอ้
ครับมีหลักฐานเยอะมากครับ
โหมันเยอะมากเลย